เส้นทางทัวร์นครวัดนครธมวันนี้ ทุกคนจะต้องเข้ามาซื้อตั๋วที่ออฟฟิศก่อนนะ ซึ่งห่างจากตัวเมือง 5 กิโลเมตร เราเลือกที่พักกันที่โรงแรม King Rock Boutique Hotel Location ดีโรงแรมสวยพนักงานน่ารัก ซื้อตั๋วเสร็จก็มุ่งหน้าขึ้นเหนือต่ออีก 7 กิโลเมตร ไปที่ปราสาทนครวัดเป็นจุดแรก และต่อด้วยปราสาทตาพรหมทางตะวันออกจากนั้นวกกลับมาปิดท้ายด้วยปราสาทบายน วันนี้โปรแกรมจะมีแค่นี้ แต่ถ้าใครทำเวลาอัดแน่นได้ดีมากก็สามารถขับขึ้นเหนือไปต่อที่ปราสาทบันทายศรีได้ ซึ่งห่างจากนครวัดอีก 30 กิโลเมตร แต่คลิปนี้เราไปไม่ทันเลยแยกไว้ไปพรุ่งนี้เช้า
เราก็จะต้องเข้ามาซื้อบัตรก่อน บัตรก็จะมีเป็น1วัน3วัน เอ๊ะ1อาทิตย์ก็มีราคามันก็จะแพงขึ้นเนาะ ใครที่มาดูพระอาทิตย์ขึ้นก็จะต้องมาแวะซื้อบัตรที่นี่ก่อน
เคาน์เตอร์มีตั้งเกือบ 50 เคาน์เตอร์นะ ตั๋ว one day จะอยู่ทางขวามือ ทุกคนก็จะต้องมาถ่ายรูปติดบัตรด้วยจริงจังมาก
บนบัตรก็จะต้องมีหน้าเราอยู่เป็นมุมเล็กๆตรงนี้
จากจุดขายตั๋วน้ำมาปราสาทนครวัดใช้เวลา 15 นาทีข้างทางเขียวชอุ่มชะ
พอใกล้จะถึงทางเข้านะ ก็จะเริ่มมีแบบเช่าชุด ชุดประจำชาติถ่ายรูปกับปราสาทตามราคาเริ่มต้นประมาณ 11 ดอลลาร์
มันไม่ได้จริงๆอะคุณพี่ชุดนี้ที่บ้านมีเยอะมาก อันนี้เป็นบารายหรืออ่างเก็บน้ำที่สร้างมาพร้อมกันกับเมืองนครธม
อันนี้นะคะ เราก็มาถึงจุดแรกของเราแล้วก็คือนครวัดเป็นจุดที่ทุกคนจะมาถ่ายรูปพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าแต่ว่าเราขึ้นมาจนสายแล้วก็คือไปเที่ยวเลย เดินหนึ่งรอบประมาณชั่วโมงครึ่งแล้วก็เนื่องจากเหมาตุกตุกไว้เราก็จะมาเจอเขาที่เดิมตุกตุกก็คือดีมากเขาบอกว่ามีอะไรให้คุยกับเขาก่อนแบบถ้าอยากจะซื้ออะไร เพราะว่าระหว่างทางเขาก็เตือนไว้ว่าจะมีคนมาถ่ายรูปให้ใส่ชุดไหมอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ฟรีมันเสียตังค์ทีหลังโดนชาร์จแพงมากเขาบอกว่าลูกค้าเขามีปัญหามาแล้ว ประวัติคร่าวๆมีโพยค่ะทำกันบ้านมา
นครวัดสร้างตั้งแต่สมัยศตวรรษที่ 12
คลิปที่แล้วที่เราไปตุรกีมีเมืองเพอร์เกในเมืองอัลทยาที่เป็นเมืองโบราณแต่นั้นคือสมัยก่อนประวัติศาสตร์ อันนี้คือสมัยหลังประวัติศาสตร์แล้ว
นครวัดเนี่ยเพิ่งได้รับเป็นสิ่งมหัศจรรย์ลำดับที่ 8 ของโลก ความทึ่งก็คือมันเป็นสิ่งก่อสร้างที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์ก่อนการปฏิวัติอุตสาหกรรม ความกว้างเนี่ยเท่ากับเมืองลอสแองเจลิสหรือก็คือ 80% ของพื้นที่กรุงเทพ เคยเป็นเมืองที่เฟื่องฟูมาก แต่ล่มสลายในปลายศตวรรษที่ 14 แจกจุดถ่ายรูปกันก่อนเลย
โอ้ยนี่เหมือนกันเลย same แคนนอน
<laughs> มึนมามึนกลับไม่โกง ราวทางเดินเนี่ยเป็นพญานาคนะ เขาก็จะเตือนไม่ให้นั่งบนนั้น
อันนี้นะคะมาถึงมุมมหาชนเป็นจุดที่ขึ้นไปถ่ายบนยอดพระปรางก็คือคิวยาวมาก นี่ค่ะทุกคนจะต้องถอดหมวกนะ
ลินชี่ฟูเฉินจิงหลงเจิ้งหลานอะไรเนี่ยมารับโทษทางสังคมด้วยนะ เสร็จจาก Angkor Wat เดินออกมาก็จะมีร้านของกินของฝากให้เลือกสรรมีเด็กๆมาถ่ายรูปรับปริญญาด้วยแน่มื้อเที่ยงไม่ต้องกินร้านสวัสดิการที่นั่นเลยนะแพง ตุกๆเขาจะมีร้านที่ co กันไว้แล้วข้างนอกราคาถูกกว่า 2-3 ดอลลาร์ร้านก็จะแบ่งกำไรมาจัดให้คนขับได้กินด้วยร้านนี้ทำดีอยู่แนะนำให้สั่งลกลักเป็นอาหารพื้นเมืองที่นี่
ก็มาต่อกันที่ปราสาทตาพรหมมันก็จะเป็นที่ไฮไลท์แห่งหนึ่งที่จะมีต้นไม้รากไม้อะย้อยลงมาปิดปราสาทก็คือจะเป็นภาพสวยๆ art ไปดูกันค่ะหลายครั้งนะคะที่ภาษาเราค่อนข้างคล้ายกันมากปราสาทตาพรหม มาจาก ตาที่แปลว่าตายายอะ พรหมก็คือพรหมพราหมณ์อันนี้ก็คือแปลภาษาอังกฤษคือ Old Brahma collaboration นะคะระหว่างอินเดียกับเขมรในการบูรณะซ่อมแซมปราสาทตรงนี้ โซนนี้นะคะจะไม่มีทางเข้าไปด้านในนะเพราะว่าค่อนข้างอันตรายเนื่องจากรากไม้มันชอนชัยขึ้นมาจนหินมันถล่มไปเกือบจะหมดแล้วตรงนี้นะคะเป็นมุมมหาชนค่ะ อันนี้นะคะเรากำลังจะไปมุมมหาชนเจ้าหน้าที่ก็ได้เอามือถือไปเรียบร้อยนะคะเอาไปถ่ายพาโนให้เรา จุดนี้เป็นจุดที่เรียกว่าทุบอกถ้าทุบไปแล้วเสียงจะก้องเอ็กโคกังวานถ้าทุบที่อื่นจะเสียงไม่ก้องเขาบอกจะแบบ bring good luck ให้กับเรา ไม่เห็นได้ยินเลย <laughs> มีคนใส่เงินด้วยนะ
แต่แม่ทำได้นะ
Tomb Raider นะ
เป็นจุดที่แองเจลิน่าโจลี่มาถ่ายหนัง
เจ้าหน้าที่บอกว่าตรงนี้เป็นไดโนเสาร์ทุกคนแล้วมันคืออยู่ตรงนี้มาตั้งนานแล้วนะ
คือสมัยก่อนนะเขาจะเชื่อว่าเทพเนี่ยมีสัดส่วนเหมือนสัตว์ต่างๆแต่ว่าไดโนเสาร์ไม่ใช่ปะ
จากเมื่อกี้ตาพรหมเราก็จะมาต่อกันที่เป็นวัดเล็กๆตาแก้ว อ๋อปราสาทแต่ละโปรเจกต์ก็คือจะร่วมทุนสร้างกับแต่ละประเทศนะคะเมื่อกี้มีญี่ปุ่นมีอินเดียแล้วเนาะ ตาแก้วเป็นจีนค่ะ
จากตาแก้วนะเราจะวกผ่านประตูเมืองไปปราสาทบายนด้านในต้องผ่านประตูที่ทั้งสองข้างทางเล่าถึงการกวนเกษียณสมุทรคือมีฝั่งเทพกับฝั่งอสูรช่วยกันดึงตัวพญานาคเพื่อให้ได้น้ำอมฤตที่เป็นอมตะเหมือนกำลังชักเย่ออยู่ถ้านึกไม่ออกมันคือเรื่องเดียวกับที่สนามบินสุวรรณภูมิขาออกที่ฉันก็เพิ่งรู้วันนี้
เช้าวันนี้นะคะ เวลา 9 โมงเราก็จ้างพี่คนเดิมนะคะคุณเหมานะคุณเหมา
เราจะไป2ที่ด้วยกันตามใจฉันมากก็คือจะไปบันทายศรีก่อน
ห่างจากตัวเมืองชั่วโมงหนึ่ง
และช่วงบ่ายก็จะไปโตนทะเลสาบ
ขับมาอีก1ชั่วโมงลงใต้
ที่บอกว่าตามใจฉันมากก็คือมันขึ้นเหนือสุดแล้วก็ลงใต้สุดๆเลยก็เลยต้องให้ค่าน้ำมันพี่เขาเพิ่มนิดนึง
ระหว่างทางเราก็มาแวะกันที่ปราสาทเปรุปเทมเพิลนะจ๊ะ ศตวรรษที่10กลางศตวรรษที่10
ที่จริงถ้ารู้แต่แรกว่า1วันเก็บไม่หมดก็ซื้อบัตรเป็น3วันจะยังราคาถูกกว่าซื้อ1วัน2ครั้งเดิมโดนน้ำท่วมอยู่ใต้บารายพอน้ำแห้งก็เห็นมันโผล่ขึ้นมาเป็นปราสาท แม่แม่เห็นตลาดไม่ได้กระเป๋าเงินมันสั่น
จะไม่กลับทางนี้ใช่ไหมลูก
ไม่กลับทางนี้ Because we don't come back the same way, right? แวะซื้อไก่ย่างข้างทางค่ะ ก็คือตัวนี้ ราคา 30,000 เรียว มีลำโพงอยู่ข้างหน้า ตืดมาก
แต่มาเปรียบเทียบก็ได้ไก่ย่าง
บันไทยสีที่แปลว่าผู้หญิง ภาษาอังกฤษก็เลยจะแปลว่า City of Women นะมันเล็กๆ แต่ว่าเขาบอกว่าพวกสถาปัตยกรรมอะไรยังสมบูรณ์ยังสวยอยู่ ก็เลยเป็นที่มีชื่อเสียงจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็พยายามมา เห็นอย่างนี้ก็มีเวลาปิดนะทุกคน 6:30คือเวลาปิด เปิด 6 โมงเช้า ทางเข้าดิบๆมากค่ะ ยังเป็นดินลูกรังเนาะ บริเวณรอบๆก็คือจะค่อนข้างเขียวชอุ่ม
และที่ปราสาทนี้ยังเหลือลวดลายแกะสลักที่สมบูรณ์ที่สุดเนี่ยเพราะว่ามันสร้างด้วยหินทรายสีชมพู ซึ่งหายากและมีความคงทนมาก ตรงนี้คือโคนนทิซึ่งเป็นสัตว์พาหนะของพระศิวะ น้องเหลือแค่ครึ่งตัวเอง เห็นต้นตาลเยอะมาก หนึ่งในของฝากจากเขมรก็คือผลิตภัณฑ์จากตาล
เนี่ย how much?
Oh, this one $3. This one 10,000 riel $2 and half លក់ឲ្យលើបងមួយថ្ងៃជួយបងอันนี้มันมองมั้ย Okay, $3.
พักชมโฆษณาสักครู่
ต่อโหดค่ะต่อโหด
ตรงนี้น่าจะไม่ใช่ที่ของเรานะคะ แต่สิ่งนี้เป็นของเรา
ได้น้ำตาลโตนดค่ะ อร่อย ทำไมมันมีกลิ่นขมๆอะไรไหม
ถ่ายรูป
You can see. Yeah.
อ๋อ
Palm cake, yeah. Yeah.
How much?
មកបងនេះអូ100 baht.
100 บาท
100 baht, yeah.
อุ้ยเนื้อแน่น เนื้อแน่นไม่มีความฟูมาก
ใช่ คือไม่ผมโตมากแบบบ้านเรา
อร่อยค่ะ อร่อย
พิกัดอยู่บนถนนเส้นนี้นะ ระหว่างทางไปบันทายศรี คุณหมอบอกขอแวะเอาขนมตาลให้ลูกกันนะ
ทางผ่านค่ะ แวะเอาขนมตาลให้ลูก ก็เลยได้มาเที่ยวงงๆ
Yeah, my baby.
นี่ Baby
My house, mommy house.
โอ้
Ah,
ไม่เฮา
แม่จะผูกข้อมือเด็ก
<laughs> broken.
สายเปย์งงมากค่ะ มาเยี่ยมบ้านคนขับ
Oh,
อุ้ยน้อง
หวัดดี
แมว
baby, baby,
หวัดดี
baby.
เมื่อกี้ถ่าย รูปหน่อย
But thank you, thank you, thank
วิดีโอ
you.
แม่รับขวัญเด็กค่ะ
โอเค
งง What is this? A paper.
Bye bye.
บายบาย
อ๋อ
Bye bye. <laughs>
เนี่ย
Yeah, bye bye.
โอ้
อ๋
ย
<laughs>
อ
Oh.
อ๋อ
<laughs>
bye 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 bye
เราไม่ใช่สายเด็กนะคะ สายแมว
ไป
ลงรถปุ๊บนะคะ ก็จะมีวงมโหรีเริ่มเพลงทันที อันนี้ก็คือปราสาทบากองค่ะ ที่สุดท้ายของเราในวันนี้ ที่จะเกี่ยวกับ Angkor Wat
รูปเดียวจบไวๆ
การจะมาทะเลสาบทำไมมันลำบากขนาด
อดทนอีกนิดนึงนะ เขากำลังปูคอนกรีตนะคิดว่านะ
เป็นการนั่งรถชมเมืองที่ดีมากค่ะ นั่งตุกๆ50 กิโลเมตรวันนี้
คือมันอยู่กันคนละทิศเลยอ่ะ บันทายศรีอยู่เหนือและโตนทะเลสาบอยู่ใต้ หาทำ
ถึงแล้วนะคะ จุดขายตั๋ว อ๋อ เหมาเรือแล้ว
ไปเวท
ไป
โอ้โห แบบรวมดีไหม
ราคาไม่มีการ fix ใดๆนะคะ ก็คือเริ่มต้นเขาให้เรา 22 ดอลลาร์ต่อคน ก็ประมาณ 770 บาท และตอนนี้แม่ต่อเหลือ 18 ต่อคน มันอาจจะพอไม่มีคนด้วยไม่มีลูกค้าเยอะเขาก็เลยให้ ก็เหลือ 630 บาทประมาณนั้น นั่งประมาณจนถึงพระอาทิตย์ตกดินก็คือจากตอนนี้ 4 โมงก็ 2 ชั่วโมง
ราคาแรก 22 ราคาตั๋ว 20 ราคาสุดท้าย 18 งงว่ะ
ចូលឆ្នាំដេកចាំរាប់ខែនឹកបងនឹកពងនឹកស្រុកនឹកម៉ែ
จากจุดขายตั๋วก็คือยังทางลูกรังรัวๆนะมิน่าซื้อตั๋วแล้วแจกแมสพอมาถึงจุดขึ้นเรือนะ ก็จะมีรถนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติฝรั่งอะไรมาเที่ยวเต็ม
โตนทะเลสาบเนี่ยเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กิจกรรมหลักก็คือมาร่องเรือชมพระอาทิตย์ตกดิน ดูจากแผนที่น่าจะมี 2 จุดนะ จุดที่คุณเหมาพามาน่าจะเป็นจุดที่อ้อมน้อยสุด แล้วก็ทางไปดิบสุดด้วย
เรือเขาก็จะให้เรามาหยุดตรงที่เหมือนเป็นร้านกินข้าว
ถ้าไม่อยากกินข้าวจะเข้าห้องน้ำหรือพายเรือแคนูก็ได้ ไปถามคนเรือว่าถ้าไม่อยากทำอะไรเลยล่ะ เขาบอกก็อยู่สัก 10 นาทีเดี๋ยวไป และเสียมเรียบ 2 วันของเราก็จะไม่โชกโชนเช่นนี้ถ้าขาดคุณเหมา แปะเบอร์ไว้ให้เลย ไปไหนไปกันมอไซค์ลงดินลูกรังเป็นชั่วโมง แวะหาสตรีทฟู้ดกินสักหน่อย เอาจริงไม่ถูกใจอะไรเลยสักร้าน ที่ถูกใจก็คือร้านส้มตำค่ะ อ่านไม่ออกสั่งไม่เป็น คุยกันไม่รู้เรื่องดูซิจะได้อะไรมา แต่แม่ค้าต้องยั้งมือกับการหยิบพริก1กำก่อนนะคะ
นี่ตามอะไร
เลมอนก็ได้มะนาวก็ได้
จะชิมก็ได้
เว้ย
เสียง
ยังไง รสชาติดีแต่ว่าเผ็ด <laughs> เขาจะเอาพริกมากำหนึ่งส้มตำเขมรค่ะ อร่อยมากแนะนำร้านนี้
ใครสนใจอยากลองจะแชร์หมุดไว้ให้ด้านล่างแคปชั่นนะ
อร่อยอร่อย
อยากมีส่วนร่วม
โอเค thank you thank you
อ๋อปลาร้าดีมากค่ะ จัดจ้านร้านนี้แนะนำ
ชาวเน็ตบอกให้ลองน้ำอ้อยที่นี่เพราะมันจะผสมส้ม แต่กินเราก็เฉยๆแหละเช้านี้ไม่ทำอะไรจะเดินทางกลับแล้ว ความยากของการเดินทางจากเสียมเรียบไปช่องจอมก็คือมันไม่มีรถบัสเลย ส่วนใหญ่ก็จะยิงยาวจากพนมเปญเราก็เลยต้องเหมารถอย่างเดียวผ่านเอเจนซี่ก็ราคาประมาณ 2,000 ถึง 2,500 แต่พี่คนนี้ให้ 1,500 ถ้าติดต่อเขาโดยตรง อันนี้ราคาปี 2567 นะ แต่ที่จริงถ้าชอบขับรถก็เอารถเข้ามาเลย ถนนดูขับง่ายรถน้อย แต่ไปถึงพนมเปญไม่ได้นะ อันนั้นรถอย่างเยอะเลย นี่ก็ไม่คิดว่าจะได้เห็นภาพเด็กขี่จักรยานกลับบ้านอีกแล้ว แถมมีรับเสด็จใครอีกด้วย กิจกรรมเยอะดิ จบทริปแล้วขอสรุปค่าใช้จ่ายต่อคนให้ดู ค่าเข้าและกิจกรรม 3,800 บาท อันนี้เพราะว่านครวัดไปซื้อ 2 วันวันหนึ่งก็ 1,300 ไปละ ค่าที่พัก 3,200 บาทสำหรับ 4 คืน นอนบนรถไปละ 2 คืน ค่าเดินทางถือว่าค่อนข้างถูกนะ เพราะว่าไม่มีรถสาธารณะเลยเหมาตลอดตกคนละ 2,600 ค่ากินเนี่ยเอาอะไรมาแพง 1,300ก็กินข้าวข้างทางจานละ8ดอลไงจ๊ะ สุทธิรวมแล้วตกคนละ12,000ทุกคนคิดว่ายังไงกันบ้าง คอมเมนต์ใต้วิดีโอเลยนะ